สกสค จับมือ ซีพี ออ มอบทุนการศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนุนบุตรหลานครูเรียนฟรีมีงานทำ สำนักงานคณะกรรมการ สกสค จับมือบริษัท ซีพี ออ จำกัด มหาชน มอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรหลานครูและบุคลากรทางการศึกษาทั่วประเทศตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข เพื่อส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาและสร้างความมั่นคงในอาชีพให้แก่เยาวชน ทุนการศึกษานี้จัดขึ้นเพื่อสนับสนุนการเรียนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส และระดับปริญญาตรีในสาขาการจัดการธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ได้รับทุนตลอดการศึกษาระหว่างเรียนมีรายได้จบแล้วมีงานทำ สำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกสค ดำเนินการคัดเลือกนักเรียนและนักศึกษาที่มีคุณสมบัติเหมาะสมได้รับทุนจำนวน สิบหก คน ได้แก่ นางสาวกันทลัสแพงดีวิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรี นายปรเมศชำนาญดี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองปทุมธานี นายมูฮัมหมัดฟิกรี ยาการิยา โรงเรียนเวียงสุวรรณวิทยาคม นายธนกฤษแสวงแก้วโรงเรียนวังน้อย พนมยงค์วิทยา นายอับดุลรอมานโรงเรียนดารุณอูลูวิทยา นายกิติทัศน์เกิดแก้ว วิทยาลัยเทคนิคพัทลุง นายชนะชัยยาวิเริงวิทยาลัยการอาชีพเบตง นายฮาฟันกาเซงมูลนิธิอาศิสถาน นางสาวกัญญารักอ่อนยิ้มโรงเรียนพิบูลธรรมเวชวิทยา นางสาวกุลาดีพา นิหลง โรงเรียนอาสาสุลดินวิทยา นางสาวปาตอนะดาแมโรงเรียนอาสาสุลดินวิทยา นางสาวสุไฮลาและบรานิงโรงเรียนสตรีอิสลามวิทยามูลนิธิ นางสาวฮาริซาแดเบาะโรงเรียนอาสาสุลดินวิทยา นางสาวนุซารีกีนมูเลงโรงเรียนมุสลิมศึกษา นางสาวกูอานิชาอียาบาซอโรงเรียนอรุณศาสตร์วิทยา นายณัฐวัฒน์กล่อมพงศ์ กศน.อำเภอเมืองตรัง โครงการนี้เป็นอีกหนึ่งความร่วมมือสำคัญ ในการสนับสนุนการศึกษาให้แก่บุตรหลานครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้พวกเขาได้รับโอกาสที่ดีในการพัฒนาตนเองและสร้างอนาคตที่มั่นคง และสามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในการทำงานได้เป็นอย่างดี สกสค ลดภาระ ดูแลครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความสุข